สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆกนกพรคนรักว่านจ้า วันนี้ปูจะพาเพื่อนๆมาดูต้นฟันสิงโต ที่ปูปลูกไว้ในกระถาง <laughs> วันนี้อยู่บ้านคนเดียว ปลอดโปร่งไม่มีใครกวน ปูจะพาไปดูต้นฟันสิงโต เก็บมาไว้ในกระถางตั้งนานแล้ว ค่ะ สำหรับต้นฟันสิงโต เขาก็เป็นวัชพืชที่ขึ้นตามข้างทางทั่วไปนะคะ เป็น วัชพืชที่มีประโยชน์ ที่ปู ค้นหาจนเจอนะคะ เพราะว่าดูจาก พี่ๆ YouTube จาก ทางยุโรปทางอเมริกาเขา ไปหาเก็บมาทานกัน ใช้แทนผักขี้เหล็ก แล้วมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ปูก็เลยค้นหาไปที่ไหนก็มองหา จำดอก จำลักษณะดอก ลักษณะใบ แล้วปูก็เอามาปลูก ขยายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเลยจ้ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นลักษณะต้น ฟันสิงโต นี่ค่ะดอกสวยเหมือนดอกเบญจมาศเลยค่ะ นี่ อันนี้ดอกเริ่มแก่แล้ว นี่ดูดอกเขาสวย สวยทานได้ ใบก็จะมีรสขม ขมนิดๆถ้าใครไม่ชอบขมก็ต้มทิ้ง น้ำหนึ่งแล้วก็เอามาปรุงอาหารใช้แทนใบขี้เหล็ก แกงขี้เหล็ก ส่วนตัวปูจะชอบเอามาลวกจิ้มน้ำพริก จะมีรสขมนิดๆแล้วก็ลักษณะใบของเขา ก็จะเป็น ซี่ซี่ แฉก หยักหยักคล้ายฟันสิงโต นี่นะคะเขาถึงเรียกฟันสิงโต แล้วก็หลังใบเขาจะ ก้านเส้นหลังใบเขาจะลื่น smooth ไม่มีขน เขาจะคล้ายผักป่าอีกชนิดหนึ่งที่เรียกว่า cat ear หรือว่าผัก ผักกาดหูแมว ชนิดนั้นจะมีขน ตัวนี้จะไม่มีขน จะเป็นสีเขียว เขียวเงา แล้วก็ก้านดอก ก้านดอกเขาจะมีดอกเดียว ส่วนอีก พันหนึ่งอีก ฟันสิงเตผักกาดหูแมวนั่นจะมี ในหนึ่งช่อดอก ในหนึ่งช่อดอกจะมี หลายดอกในในช่อเดียว ค่ะ ส่วนตรง ตรงกลางก็จะมีเด็ดออกมาก็จะเป็นรู แล้วก็จะมียางสีขาว นี่ค่ะ สำหรับผักฟันสิงโตนี่ชื่อภาษาอังกฤษคือ Dandelion ส่วนภาษาไทยก็ฟันสิงโต เขามีประโยชน์ทั้งดอกทั้งใบทั้งราก จ้ะ นี่ เป็นวัชพืชที่ทานได้ นะคะ ส่วนดอกเขาก็ นำมาตากแห้งแล้วก็ชงดื่มเป็นชาแทนชา เพื่อสุขภาพแล้วก็ ส่วนราก ชาวพื้นเมืองเขาจะนำไปตาก หั่นตากแดดแล้วก็นำมาทำเป็น ชงดื่มเป็นชาหรือว่าทำใช้แทนกาแฟ นะคะ แล้วก็ ทั้ง มีประโยชน์ มีประโยชน์มากมายค่ะเพื่อนๆต้องค้นหาใน Google เอา จะมีวิตามิน และแร่ธาตุคาร์โบไฮเดรต วิตามิน A วิตามิน B C วิตามิน D วิตามิน K โอ้โห ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยกระตุ้นการ อยากอาหาร แล้วก็ช่วย ดีท็อก ดีท็อกตับ โอ้โห ที่ปูต้องนำมาปลูกในกระถางเพราะว่า หนึ่งมันสะอาด ปลูกเองเดี๋ยวปูจะขยายพันธุ์อีกเยอะๆ เท่าเท่านี้ไม่พอหม้อแกงหรอก <laughs> ปูต้องปลูกเยอะๆ แล้วที่ที่สำคัญคือไม่มีให้เก็บเป็นป่าเหมือนทางยุโรป ทางยุโรปนี่โหเห็นเก็บแล้วสนุก นี่แหละค่ะ ใช้แทน ที่สำคัญคือใช้แทนผักขี้เหล็ก <laughs> ขี้เหล็กที่นี่ก็ต้องซื้อค่ะถ้าถ้าไม่ไปเก็บ หายาก ตาม Brisbane นะมีมีต้นแต่ว่า มันเก็บยาก นี่แหละค่ะคนไทยไกลบ้านก็ได้ สิ่งนี้แหละค่ะ สนุกดีเข้าป่าหาเก็บ ผักสมุนไพร ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูรากก่อนดีกว่า ถอนรากให้ดู เขาจะมี เขาจะมีดอกเล็กๆขึ้นมาใหม่เรื่อยไป ไหนล่ะ นี่ นี่ค่ะกำลังแทงมาใหม่แล้ว เดี๋ยวดอกนี้บาน พอแก่ พอแก่แล้วก็ ดอกใหม่ก็แทงขึ้นมาใหม่ นี่อีกดอกนึงเล็กๆ ค่ะ เดี๋ยวให้ดูราก ถอนรากให้ดู นี่ เอ๊ะ นี่แหละค่ะรากเขา เป็นวัชพืชที่ทำลาย ฆ่าไม่ตาย เพราะว่า เดี๋ยวเขาก็เป็นพืชล้มลุก เดี๋ยวเขา หมด หมดหน้า เขาเขาก็ตาย ตายแล้วก็เกิดใหม่ นี่ค่ะ อืม สวย สวยทานได้ ค่ะสำหรับคลิปนี้ปูก็ขอขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่เข้ามารับชม เอาไว้โอกาสหน้าปูจะไปหาผักป่าชนิดใดมาให้รับชมอีก คอยติดตามนะจ๊ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ